อ่ะส่วนข่าวต่อไปค่ะเขาบอกว่าของขวัญวันเกษียณเขาจะมอบให้วันที่เราเกษียณใช่ไหม
ครับ
แต่ไปดูเรื่องราวของข้าราชการวัยใกล้เกษียณท่านหนึ่งคือของขวัญเนี่ยมาหาเองถึงบ้านเลยนะ
โอ้โฮ
ก่อนที่จะถึงวันเกษียณหนึ่งวันเท่านั้นไปดูกันค่ะว่าเป็นของขวัญอะไร
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับสาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ กู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรี ได้รับแจ้ง พอเราบอกแบบนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าของขวัญจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอน
อะไรอะ
นั่นก็คือน้องงูค่ะ
โอ้โฮ
เข้ามาที่บ้าน คือพอมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เวลาหาหน่อยเพราะบ้านเนี่ยของค่อนข้างเยอะ
ครับ
ยกนู่นค้นนี่หากันไปกว่าครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเจอแล้วค่ะเนี่ยแหละค่ะแอบอยู่ด้านหลังตู้ ก็เลยใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยค่อยๆยกตู้มานี่
โอ้โฮ
คือดุด้วยนะ
มันฉกนะเนี่ย
คือตั้งท่าแล้วก็เนี่ย
โอ้โฮ พุ่งแล้วพุ่งแล้ว
เดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูนี่นี่
อ่ะหลบหลบดีๆ อื้อฮือ
คือ คือมีอุปกรณ์จับได้แล้วนะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่วายจะจกจะฉกเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ
อีกคนเนี่ยต้องรีบมาช่วยก็คือใช้ที่หนีบมาหนีบไม่งั้นเนี่ยจับไม่ได้สักทีเพราะว่าเขาจะฉกเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาตรวจสอบเป็นงูทางมะพร้าวแม้จะไม่มีพิษแต่นิสัยดุร้าย
โอ้โฮ อื้อฮือ
นี่แหละค่ะความยาวประมาณเมตรนิดๆก็ระหว่างที่นำไปใส่ถุงนอกบ้านมีเพื่อนบ้านบอกว่ามาขอถ่ายรูปหน่อยเพราะว่าแบบนี้ต้องนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชค
ครับ อ้าว โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยจัดให้ค่ะยกงูไปไว้ใกล้ๆเลขที่บ้านซะเลยจะได้เห็นกันชัดๆแบบนี้ใครจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ได้เลยซึ่งคุณคุรุพงศ์เป็นข้าราชการกรมปศุสัตว์เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยจะเกษียณอายุราชการและดูทีวีอยู่ดีอะไรแวบๆเลื้อยมาในบ้านพอรู้ว่ารีบเป็นงูก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือแล้วก็เรื่องเสี่ยงโชคต้องบอกแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนเพราะเขาเชื่อว่าสัตว์เลื้อยคลานมาที่บ้านจะนำโชคนำราภมาให้บอกแบบนี้เหมือนเป็นของขวัญวันเกษียณอายุราชการแล้วกัน
อา ครับ โอ้โฮ แต่ดูเมื่อกี้เห็นมุ้งเห็นเปลน่าจะมีเด็กอ่อนอยู่ในบ้านนะฮะ
โชคมาให้ถึงบ้าน โอ้อันนี้ต้องระวังดีๆนะ
เดชะบุญที่จับได้นะครับ ถึงแม้ว่าไม่มีพิษก็ตาม แต่ดูนิสัยค่อนข้างดุร้ายนะครับ
ใช
ถึงแม้จะดุร้ายแค่ไหนนะครับ
่
ก็มาอยู่ตรงบ้านเลขที่นี้นะฮะ ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ
ใช่แล้ว
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ